นะครับ ตอนนี้หัวหน้า ก็ทำการไล่แมวเกือบจะหมดแล้วนะครับ นี่พามาดูไข่นะครับ นี่ สองรังนะครับ ผมเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ ผม ทางหนุ่มเอิร์ธบ่าวเมืองเลยนะครับ ผมก็ ควงคู่มากับผมนะครับ ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับ วันนี้มาแหย่ไข่มดแดงนะครับ นี่ก็ ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับ นี่ดูนะครับดูนะครับนี่ถังสีนะขนาดเล็กนะครับ นี่ ก็เดี๋ยวเยอะนะครับสองรังเมื่อสักครู่นี้นะครับ ผม เดี๋ยวเย็นนี้นะครับ ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับ มีเมนูอะไรก็จะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับ ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับ อีกหนึ่งช่องทางติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ ดาวดินเดินกินนอนเที่ยวนะครับ สำหรับวันนี้ดาวดินถิ่นเมืองเลยขอตัวลาไปก่อนครับเนื่องจากมดแดงเยอะมากและไล่กัดขาแล้วนะครับผม สวัสดีครับ
เดี๋ยวยุ่งเนี้ย
สวัสดีครับ วันนี้ดาวดินนะครับ ถิ่นเมืองเลยนะครับ on tour นะครับ จะพาทุกท่านนะครับ มาตามติดวิถีชีวิต นะครับ อีสานบ้านเรานะครับ ผมก็คือแหย่ไข่มดแดงนะครับ ผม ซึ่งตอนนี้ก็หัวหน้าเราก็ได้ทำการ ขึ้นไปนะครับ นี่ครับ รังมดแดงนะครับริมถนนนี่อันนี้ถุงฟางครับนี่ถุงเข้ามาแล้วครับ ผมถุงแล้ว โอ้ย นั่นนั่นนั่น นั่นนั่นนั่น นั่น มันลื่นครับผมเมื่อกี้มันลื่นโอ้ มดกัดครับหมดสมครับพี่น้อง กัดได้มดแดงครับ หาจับมดแดงครับนี่เพิ่นเอาแปรงบ้านใส่ท่าขาแล้วครับพ่อหนาเนาะ อันนี้ครับวิธีจับไข่มดแดงนะครับผมแต่ว่าเมื่อกี้ผิดพลาดนิดนึงครับคิดว่ามันจะเอื้อมลงมาแล้วตัดได้เลย หัวหน้าตัดรถตัดจุบแล้วก็เทียบไปเลย เสือผมนี่
ตายอยู่เดี๋ยววะ
แต่ว่าจับดีๆบนแต่บัวดิ มือหนึ่งจับก่อน เปลี่ยนวิธีการเอาใหม่นะครับผมเบาๆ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  เบาๆพอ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 มารถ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  ตามติดวิถีนะครับจับแหย่ไข่มดแดงนะครับจะมาดูว่ามันจะมีไข่หรือมีแต่ตัวนะครับผม เอามาเนี่ยตัดเลยตัดจวดแล้วก็ดึงเข้าเลยเนี่ยอย่าให้ตกอีกอย่าจับไปก่อนจับก่อนจับไปก่อน
หัวเขาเนี่ย ตำหัวบอสเนี่ย
เอาเลย เอาเข้าประตูรถเอาเข้ามาเลยยัดไปบนรถบ่หักดอก เรียบร้อยครับผมหักเลยปะเนี่ย สุดยอดหัวหน้า เรียบร้อยครับหนึ่งรังครับผม ทำไงต่อเนี่ยมัดไว้โอ้โหมัดไว้อย่างนั้นเลยเหรอหัวหน้า มันก็จะได้แค่สองรังเองดีงั้นน่ะ
เดี๋ยวมันจะกัดหัว
ไม่นั่นน่ะ
ฮะ
เดี๋ยวมีอีกรังหนึ่งนะครับผมนี่ หัวหน้ารัดไว้อย่างดีเลยเข็มถ่ายรัดบอกว่ามันจะกัดเรานะครับหัวหน้ารัดบอก เดี๋ยวเราจะไปปล่อยนะครับผมไม่ได้ฆ่าทิ้งนะครับผมต้องเข้าใจณจุดนี้ด้วยนะครับ เราจะไปทำการปล่อยพ่อแม่พันธุ์นะครับเพื่อ ที่จะขยายพันธุ์ต่อไปนะครับแต่ว่าขอ แบ่งไข่ไปบ้างนะครับผมจะลองดูว่าอร่อยไหมนะครับเดี๋ยวลองดูตัวนี้นะครับผม ทางหัวหน้ากำลังดูอยู่ว่าจะหาวิธีทางไหนนะครับจับนะครับ น้ำหนักได้นะครับเมื่อกี้รังเมื่อกี้น้ำหนักได้นะครับ ตอนนี้ดูลวดลายแล้วครับผมขออยู่มุมไกลๆให้ทุกท่านได้เห็นกันนะครับ วิธีการจับนะครับ แบบ ดั้งเดิมเลยนะครับ นี่คือ import เลยนะครับ อยู่ห่างนิดนึงนะครับ ผมจะได้มองเห็นภาพรวมนะครับ ผมนะครับรังอยู่ตรงนั้นนะครับนี่รังอยู่ตรงนั้น นี่นะครับผม เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ตัดมานี่ครับรังอยู่ตรงนี้นะครับ ผมหัวหน้าเดินมาแล้ว นะครับ ผม เดี๋ยวนี้มดแดงนี่ต้องระมัดระวังนะครับ ผมมันกัดได้ตลอดเวลานะครับ ผม ต้องระมัดระวังนะครับ ผมนี่ อันนี้พาทุกท่านดูใกล้เลยครับนี่รังมดแดงนะครับ ผม ซึ่ง เราจะมาเก็บไข่ด้านในว่าจะมีไหมนะครับ ผมหัวหน้าไม่แต่งสีออกกันเลยแต่งพวกมันนี้ แต่งออกกันเลยนี่นั่นแหละพวกนี้ตัวนี้ตัดเลย หัวหน้า <laughs> อันนี้หัวหน้านะครับ ผมหัวหน้าฝั่งนี้ด้วยนะต้องยาวๆเนี่ยนี่พวกนี้ตัดให้หมดเลย นะครับผม การจับไข่มดแดงนะครับ เสร็จไปหนึ่งรังนะครับอันนี้รังที่สองนะครับผม
แดกแดกของก่อนเธอแล้ว
นั่นแหละหัวหน้าอย่างนั้นแหละเอาเข้าไปเลยพันผ้าดีๆหัวหน้าเอาเป็นถุงนะครับถุงปุ๋ยนะครับถุงปุ๋ยเก่านะครับผม ชึดไม่ขาดอีกทำไมไม่ขาดหัวหน้า กลับมาตั้งตัวก่อนตั้งตัวตั้งหลักก่อน <laughs>
มันบริตัดหุ้งห่างมาแล้ว
ตัดไม่ถูกหังนะครับเมื่อกี้หัวหน้าบอกว่ามีแผนอยู่หัวหน้าบอกจะเอาเสียบเข้าก่อนนี่ครับดูวิธีการจับนะครับผมสไตล์ของหัวหน้านะครับผม
เริ่มยักใจฮอดแล้ววะ
เริ่มจะหอดใจแล้วนะครับผมหัวหน้าบอก <laughs> วันนี้มาจับนะครับอยู่ริมถนนนะครับอยู่ในหมู่บ้านนะครับผมก็ หากินง่ายนะครับผมในกรุงเทพก็ไม่ได้หายากเสมอไปนะครับผม หากี่ว่ากินง่ายนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เอาเข้าเลย เอาเข้าเลยฝั่งนี้เข้าเลยเข้าไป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 ตัดเลยตัดเลย สุดยอดครับผมเรียบร้อยครับหัวหน้ากึบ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 ปิดเลยปิดเลยปิดเลย <laughs> เรียบร้อยนะครับผมนี่นะครับผม สองรังเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า มัน มีไข่ไหมนะครับผม มดแดงนี่ต้องระมัดระวังครับผมกัดเก่งมากเลยนะเดินเร็วนะครับตัวใหญ่นะตัวเขาโต เสร็จสองรังนะครับผม นี่ครับเสร็จสองรังแล้วครับหัวหน้าเก็บใส่แพ็คใส่ถุงเรียบร้อยนะครับ เราจะไปรื้อก่อนไหมหัวหน้าหรือยังไง เราจะไปตัดดูก่อนไหมหรือเราค่อยหารังต่อไปอีก เอาหัวหน้านำดูนะครับวันนี้เขาเป็น ไม่ลูกนี้ไม่ได้โป๊นะครับผมให้ดูนะครับวิธีการถ้ามันกัดตัวต้องถอดเสื้อออกอย่างนี้แล้วก็เอามือปัดออกนะครับผมนี่ วิธีการทำที่ถูกต้องนะครับผมแล้วก็ใส่เสื้อกลับที่เดิมนะครับผม ไม่ได้เป็นการ โป๊หรือว่าอบายมุขอะไรทั้งสิ้นนะครับผมต้องทำความเข้าใจจุดนี้ด้วยนะครับผม นี่นะครับแหย่ไข่มดแดงนะครับผม ได้สองรังนะครับผมเอา รัดไว้อย่างดีแล้วครับผม
ไป
ไปไหนต่อครับหัวหน้า
ก่อน
ไปไหนต่อ
ฮะ
ไปไหนต่อ
ไป
ไปแกะดูก่อนไหม
ดาวดินก่อน
อ๋อเดี๋ยวเราจะไปที่ดาวดินการ์เด้นโฮมก่อนเดี๋ยวจะดูว่ามันจะมีไข่มากไข่น้อยเดี๋ยวมาอัปเดตทุกท่านชมครับ นะครับ ตอนนี้ถึงนะครับบริเวณต้นไม้ใหญ่นะครับ ผมเพื่อที่ว่า พวกพ่อแม่พันธุ์จะได้ขึ้นไปนะครับ ผสมพันธุ์แล้วก็วางไข่ได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับ มดแดงนะครับ ผมซึ่งตอนนี้เรามา สถานที่ที่ทำการปล่อยเรียบร้อยแล้วนะครับ ผม ตอนนี้หัวหน้าก็ทาแป้งทามันเพื่อไม่ให้มันไต่ขึ้นนะครับ ดาวดินขออยู่ระยะห่างนะครับ ผมจะได้มองเห็นภาพได้ชัดเจนนะครับ ผม แล้วก็เดี๋ยวจะขออนุญาตซูมให้เพื่อว่าบางขั้นบางตอนจะได้เห็นได้ชัดเจนนะครับ อันนี้นะครับอยู่ตรงข้ามอาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับ ผม เกษตรยุคใหม่ไร้ข้อจำกัดนะครับ ผม มีต้นไม้ใหญ่อยู่นะครับ ผม ก็เดี๋ยวเอาไว้ให้ มามดแดงที่นะครับ เป็นพ่อแม่พันธุ์จะได้ขึ้นไปไต่ขึ้นไปนะครับ ไปวางไข่ไว้เหมือนเดิมนะครับ มีต้นไม้ให้เขานะครับ ผม ไม่ได้เป็นการทำลายนะครับ ผม ตอนนี้หัวหน้ากำลัง ทำการ แกะเชือกนะครับ ผม เพื่อที่ว่าจะทำการ ดูว่าด้านในมีไข่มดแดงเยอะมากน้อยสักเพียงใดนะครับ ผม หัวหน้าจะไม่ตัดเพราะว่าจะไว้ใช้อีกหัวหน้าดูแล้วผมดูแล้ว <laughs> เพราะว่าเห็นมีดใกล้ๆอยู่แล้วไม่จับตัดแสดงว่าจะไว้ใช้อีกนะครับ ผม เอาใจช่วยให้หัวหน้ากันไว้ด้วยนะครับ ผม ขานั่นก็คือไม่มีแผลนะครับ ผมแค่ทาแป้งไม่ให้มดไต่ขึ้นนะครับ ผม
เฮ็ดไปหมู่เฮาหาเฮ็ด
การจับไข่มดแดงนะครับ ผม สไตล์ของบ่าวเมืองเลยนะครับ ผม ในแบบของเราวันนี้นะครับ หนุ่มเอิร์ธบ่าวเมืองเลยนะครับ ผม มากับดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับวันนี้ หนุ่มเมืองเลยมาเจอกันเลยครับวันนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้โหนะครับดูเลยครับ มดแดงไต่ขึ้นมาเต็มเลยครับทุกท่านครับนี่ครับทุกท่านดูเลยครับเต็มเลยครับ
ไข่เต็มอยู่
มีไข่ไหมครับหัวหน้า นี่นะครับ อันนี้คือมดแดงนะครับ ผมเนี่ยให้ทุกท่านดูนะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยให้เขาขึ้นไปนะครับ
เปลี่ยนก่อนว่ะเดี๋ยวไว้ว่ะ
นี่หัวหน้าเขาเตรียมแป้งมันนะครับ มันสำปะหลังนะครับ ผม เพื่อที่จะทำการ ทาตัวก่อนทาแขนนะครับ เพื่อไม่ให้มันไต่ขึ้นนะครับแล้วก็ทาถัง นี่นะครับ แหย่ไข่มดแดงนะครับ สไตล์ หนุ่มเอิร์ธเมืองเลยนะครับ ผม หนุ่มเอิร์ธเมืองเลยนะครับ มากับดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับนี่ เมื่อสักครู่เนี่ยหัวหน้ากระซิบมาบอกว่า มีไข่เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับ
เล่นแล้ว ไอ้ดูนะ
ปล่อยนั่นแหละครับหัวหน้า ปล่อยให้แม่มันคันขึ้นไป วางไข่นะครับ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเราจะเข้าไปดู กับหัวหน้านะครับว่า จะมีไข่มากไข่น้อยนะครับบน ที่กำลังนะครับสลัดไข่มดแดงอยู่นั่นนะครับเป็น หนุ่มเอิร์ธบ่าวเมืองเลยนะครับผม มากับดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับวันนี้มา พาทุกท่านมาดูวิธีการแหย่ไข่มดแดงนะครับดูว่าจะมี มดแดงมากมดแดงน้อยนะครับผม เอามาปล่อยไว้นะครับตรงข้ามนะครับอาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับภายใต้แนวคิดเกษตรยุคใหม่ไร้ข้อจำกัดนะครับผม ที่เลี้ยงหอยเชอรี่นะครับพันธุ์สีทองนะเลี้ยงปลาดุกเลี้ยงปลาช่อนนะครับผักสลัดไฮโดรโปนิกนะครับจะอยู่ตรงนั้นนะครับ ผมก็เอามาปล่อยไว้ตรงข้ามนะครับผมเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่เลยนะครับผมก็มีใบไม้มีอะไรให้เขานะครับ
เรื่องเดียวหรือปะ
มดแดงจะได้ขึ้นไปวางไข่ รังที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม มีไข่ไหมครับ
ฮะเดี๋ยวแม่มันไล่มี
อ๋อยังไม่มีแม่มันเยอะอยู่นะครับผม
อยู่
น่าจะมีอยู่นะครับผมเดี๋ยวเราค่อยดูกันอีกทีนะครับเดี๋ยวรอย
เรามีหลายหลัง
มีหลายรังนะครับวันนี้ ขับรถนะครับผ่านเห็นประมาณ 4-5 รังนะครับวันนี้ก็ จะไปแย่ให้หมดเลยนะครับวันนี้ ตอนนี้กำลังเปิดถุงที่2นะครับผมระวังตัดถุงนะครับหัวหน้า <laughs> ระวังมีดด้วยครับหัวหน้าเก็บมีดด้วยนะครับ โหรังนี้รังใหญ่เลยครับนี่รังแรกนะครับผม หนักมากอ้วนต้วนอ้วนต้วนเลยครับนี่หัวหน้าเอา นี่ไว้ใกล้นะครับผม มดแดงไต่ออกมาเลยครับนี่แม่พันธุ์เขา โอ้โหเยอะมากเลยครับเห็นทุกท่านเห็นไหมครับนี่ ขออนุญาตซูมนะครับผมกล้องอาจจะสั่นนะครับผมใช้มือถือถ่ายนะครับ นี่ครับเป็นมดแดงนะครับ เพิ่มแสงนิดนึงครับผม
อาหารชั้นสูงกินแล้วบ้าป่านนี้บุกินอีกหรอก
<laughs> หัวหน้าเอิร์ธบอกว่าอาหารชั้นสูงนะครับผมมดแดงนะครับต้องอยู่บนต้นไม้นะครับผม ระวังดูเนี่ยหัวหน้าไข่มันเยอะอยู่
เยอะเหมือนกันขาผมก็เยอะเหมือนกัน
<laughs> หมายถึงไข่ใช่ไหม
ฮะไม่มด
หมายถึงไข่ เอามด <laughs> เล่นมุกครับผม หนุ่มเอิร์ธนะครับบ่าวเมืองเลยนะครับเล่นมุกนะครับเมื่อกี้
ไม่ได้ปะ
มีการเช็คดูว่าเหลือยังไม่เหลือนะครับผมปล่อยเรียบร้อยแล้วนะครับผม
เอาละ
ทีนี้เราจะเอาแม่ออกนะครับผม หัวหน้าเราจะถุงนี้ไปใช้ใช่ไหมเนี่ย ผมว่าไว้ตรงนี้เหอะ
โอ้มันใส่บ่เอาให้มันออกมัน
ให้ออกก่อนหัวหน้า ตอนนี้ก็นี่นะครับ2ถุงนะครับ2รังนะครับเมื่อสักครู่ไปมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็หัวหน้ากำลังจะทำการเอาแม่พันธุ์ออกนะครับเอาไปออกข้างนอกเลยเนาะ
โอ้ตรงนั้นหมดไล่แล้ว
อ๋อตัวนั้นมดเยอะนะครับหัวหน้าบอกว่ามดเยอะแล้วนะครับไม่กล้าเข้าไปยุ่งมาก นี่นะครับมดเยอะมากนะครับ หน้าก็เดินไปนู่นนะครับ อันนี้ขออนุญาตถ่ายมุมไกลๆนิดนึงนะครับผมหัวหน้าก็จะใส่แป้งมันนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเอา ตอนนี้หัวหน้าเอิร์ธกำลังจะเอาแม่พันธุ์ออกใช่ไหม นะครับตอนนี้ก็ทาง บ่าวเอิร์ธนะครับหนุ่มเอิร์ธนะครับบ่าวเมืองเลยนะครับหนุ่มเอิร์ธบ่าวเมืองเลยกำลัง จะเอาแม่ นะครับ ออก นะครับ ผมว่ารังต่อไปเราคงต้องย้ายที่แล้วไม่งั้นคงไม่กล้ามาที่นี่แล้ว รังต่อไปต้องย้ายที่ลง นั่นนะครับผม อย่าให้ดูไกลนะครับผม เนื่องจากมดแดงนะมันกัดนะครับ ก็จะเอาใบไม้นะครับเพื่อให้เขาเกาะนะครับ แล้วก็เกาะเสร็จแล้วเราก็เอามาปล่อยอีกทีนะครับผม <coughs> หลายท่านก็ คงไปเคยจับนะครับ แหย่ไข่มดแดงนะครับผมตามวิถี บ้านๆนะครับผม แต่วันนี้เรามาแหย่กันที่เมืองกรุงนะครับกรุงเทพมหานครนะครับเขตลาดกระบังนะครับที่ดาวดินนะครับพักอาศัยอยู่นะครับ วันนี้นะครับดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับมากับ หนุ่มเอิร์ธบ่าวเมืองเลยนะครับพากันมาแหย่ไข่มดแดงนะครับหลังจากเสร็จงานซักพรมนะครับ ก็ขอหัวหน้าเขามานะครับแหย่ไข่มดแดงนะครับเดี๋ยวจะไปทำเป็นอาหารเย็นนี้นะครับผม อีกประมาณสัก5 นาทีนะครับเดี๋ยวดาวดินจะไปถ่ายดูว่าด้านในนะครับมี รังมดแดงมากมดแดงน้อยครับ